สวัสดีครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Honda CL สามร้อย นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามร้อย ซีซี นะครับผมนะฮะวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ ชอบรถทรงสไตล์แบบนี้นะครับนี่ฮะสวยงามมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะทาง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มี Honda นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ วันนี้ก็เลยมา รีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับรถจักรยานยนต์ Honda นะฮะ สามร้อย ซีซี นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ซี แอล สามร้อย ซีซี นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็ออกทรงรถคล้ายๆรถ สปอร์ตแบบผู้ชายนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มดำนะฮะตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะฮะรถเพิ่งมานะครับวันนี้ก็เลยมา อัปเดตราคาให้นะครับแล้วก็รีวิวให้นะครับว่า ตอนนี้รุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ ชอบรถสไตล์นี้ก็แอดไลน์หรือว่าจะโทรเข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ นี่ฮะสวยนะครับผมว่าทรงนี้ก็สวยนะครับนี่ใหญ่มากนะครับคันนี้นะน้ำหนักรถอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับผมนะ ตัวนี้ไฟหน้านี้จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบทรงกลมนะครับผมนะนี่ฮะแบบทรงกลมแล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วก็โช้คนี่แกนโช้คใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ข้างหน้านี้จะเป็นดิสนะฮะข้างหลังก็เป็นดิสนะฮะก็คือตัวนี้รุ่นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ เครื่องยนต์ก็ใหญ่นะครับเครื่องยนต์สามร้อยซีซีนะครับหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับ นี่ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะ แต่ว่าขอบหน้านี่ ใหญ่มากนะครับผมนะตัวนี้ขอบหน้านี่ขอบสิบเก้านิ้วนะฮะยางนอกนี่หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบนะครับผมนะ แล้วก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับยางนอกก็ใช้ของดันลบนะ ลายยางเขาสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้านะครับจานดิสใหญ่นะครับแล้วก็ ปั๊มดิสก็เป็นแบบสอง pot นะครับสีเทานะฮะ ล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับล้อแม็กก้านเล็กๆนะฮะแต่หลายก้านนะครับล้อแม็ก เหมือนตัว Y นะครับ นี่ลายล้อแม็กเหมือนตัว Y นะครับนี่ สวยนะครับโช้คก็ใหญ่นะครับแกนโช้คใหญ่มากนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่ สนใจรถทรงแบบนี้นะฮะนี่ฮะ สำหรับ พี่ๆผู้ชายนี่ชอบนะครับทรงแบบนี้นะผมก็ยังชอบเลยนะครับเพราะว่า น่าขี่มากนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์นะไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับส่วนแฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบธรรมดาสีดำนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ off run นะฮะสตาร์ทมือนะฮะ แล้วก็ ไฟฉุกเฉินนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์สามร้อยซีซีนะครับหนึ่งลูกสูบ สี่วาล์วนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่เจ็ดสิบหกมิลนะฮะลูกใหญ่มากนะครับช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ เป็นเครื่องยนต์แบบ มีคลัตช์นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นคลัตช์นะครับแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น เกียร์หก speed นะครับก็เกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกเลยนะครับแรงมากนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็น โซ่นะครับนี่ฮะโซ่ก็ใหญ่นะครับผมนะสวิงอาร์มก็เป็นแบบวงกลมนะครับผมนะ โช้คก็เป็นแบบโช้คคู่นะครับ ยางหลังนะฮะกับยางหน้านี่ขอบไม่เท่ากันนะครับนี่ยางหลังใหญ่มากนะครับแต่ว่าข้างหลังนี่ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะขนาดยางนี่หนึ่งร้อยห้าสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะนี่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็นถังน้ำมันก็จะเป็นสีส้มนะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นสีดำนะจดทะเบียนนี่สีส้มดำนะฮะสำหรับใครที่ชอบ สีส้มนะผมว่าสีนี้สวยนะครับสวยมากนะครับทรงนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ อันนี้คือราคาตัวรถนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ สำหรับ Honda ซี แอล สามร้อย ตัวนี้นะครับ ถังนี่สีส้มนะฮะสวยมากนะครับก็จะเป็นสีส้มเงาแล้วก็จะเป็นสี ดำออกด้านๆนะครับตัวนี้นะครับ ถังนี่ จุน้ำมันได้สิบสองลิตรนะครับผมนะ นี่ฮะคันใหญ่นะครับผมใหญ่มากแล้วก็สูงมากนะครับ สำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบนี้ผมว่าสวยนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักรถอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะฮะ ราคารวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ นี่ฮะตัวนี้ก็รถผลิตวันที่สามสิบมิถุนายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮะ ก็ผลิตเดือนที่แล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรถมาถึงก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับทรงแบบนี้นะฮะสไตล์นี้ ผมก็ว่าสวยเหมือนกันนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ เครื่องสามร้อยซีซีนี่ประหยัดได้ถึงยี่สิบเก้านะฮะก็ถือว่าประหยัดนะครับผมนะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่อก็ใหญ่นะครับนี่ฮะท่อใหญ่มากนะครับฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นดิสเบรกหน้าหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ดิสหลังนะครับ แต่ว่า จานเบรกหน้านี่จะใหญ่กว่าจานหลังนะครับใหญ่มากนะครับเครื่องใหญ่มากนะครับเครื่องนี่ ดูทรงแล้วเหมือนกับตัว ซี บี อาร์ สามร้อย เลยนะครับคล้ายๆนะครับผมนะ แล้วก็ท่อนะครับเนี่ยท่อก็มานี่ฮะ ขึ้นบนมานี่ เนี่ยตัวนี้ก็ตัว ซี แอล สามร้อย นะครับ สำหรับใครนะฮะที่เคยไปสอบถามนะฮะหรือว่าเคยซื้อรุ่นนี้นะครับหรือว่าเคยใช้งานรุ่นนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า ขับขี่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมยังไม่เคย ขี่เลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งมานะครับยังไม่มีลูกค้าซื้อนะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อนะครับจะลองเทสดูนะครับว่าการขับขี่แล้วก็ออกตัวเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเครื่องสามร้อยซีซีนี่ผมว่าออกตัวดีแน่นอนนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ ที่ลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานสักคันนะครับแต่ว่า ไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับไม่รู้ว่าจะเอาทรงไหนนะครับวันนี้ก็มีทรงแบบ สปอร์ตแบบนี้นะครับนี่ฮะ ทรงนี้ก็เท่นะครับเท่ไปอีกแบบนะครับ สำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบนี้นะครับสำหรับ Honda ซี แอล สามร้อย นะครับเครื่อง สามร้อยซีซีนะครับหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับ ลูกเขาก็ใหญ่มากนะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่เจ็ดสิบหกมิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะ ก็เป็นระบบแบบมีคลัตช์นะครับขับมันแน่นอนนะครับ นี่ฮะเวลาใส่เกียร์ก็กำคลัตช์แล้วก็ปล่อยนะครับ ขี่ดีนะครับสำหรับรถมีคลัตช์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนมากผู้ชายก็จะชอบแบบรถสไตล์แบบนี้นะครับผมว่าสวยดีนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับผมนะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ